สบายดีพี่น้องแล้วก็หมู่เพื่อนทั้งหลายเนาะพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งต้นมะพริกเนาะพี่น้องที่ว่าบ่าวใบปลูกเอาไว้นี่อ่าหลังจากที่ปลูกก็ประมาณสามอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าต้นมะพริกเฮา ไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเลยนี่เนาะ อันนี้คือเฮาปลูกในกล่องโฟมเนาะพี่น้องนี่เนาะ อืม เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ กำลังกำลังเป็นหมากเนาะพี่น้องเห็นบ่ดอกก็กำลังเริ่มจอลายแล้วพี่น้อง เห็นบ่อันนี้คือปลูกไว้กินเองเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ทาง หมากดกขนาดพี่น้อง อันนี้คือปลูกแบบบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะพี่น้องคือหมักดิน แล้วแล้วก็ปลูกเนาะพี่น้องแล้วก็ดูแลโดยการรดน้ำ ปกตินี่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะว่า นี่แหละ คือหลังจากที่ปลูกแล้วค่ะนี่เนาะพี่น้องเป็นจังซี่แหละเนาะดูแลก็ดูแลง่ายๆเห็นบ่พี่น้อง อยากให้ทุกคนเห็นเบิ่งหมาก ความดกของมันเนาะพี่น้อง นี่ ดกขนาดพี่น้อง อันนี้เป็นหมากพริกขี้หนูสวนเนาะพี่น้อง เนาะเดี๋ยวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง ต้นน้อยๆซ้ำนี้พี่น้องเบิ่งเอา ความดก นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ นี่ขนาดปลูกในที่ที่แบบว่าอ่าแสงแดดก็บ่ค่อยเต็มที่เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันสิเป็นเป็นโฮมไม้ใหญ่หลายเนาะพี่น้องเห็นบ่ เพิ่งมันสิเป็นโฮมไม้ใหญ่มันก็สิมีแดดช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องอ่าช่วงประมาณเช้าถึงเที่ยงเนาะพี่น้องถ้าเลยเที่ยงไปแล้วก็สิบ่ค่อยมีแดดแล้วเนาะ นี่เนาะ เห็นบ่แต่ว่าบักพริกของเฮาพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะความดก เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ ทั้งขามทั้งแคมกระปลูกผักบัวผักหยังไว้กินเนาะพี่น้อง เห็นบ่ อ่าส่วนว่าวิธีการปลูกเนาะพี่น้องก็คือจังสาวบัว ถ่ายให้เบิ่งอะเนาะเพราะว่าอ่าวิธีการปลูกวิธีการปรุงดินเนาะพี่น้องคืออยู่ในนั้นเบิดแล้วเนาะถ้าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เคยเห็นคลิปนั้นเนาะพี่น้องสามารถย้อนเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นการมาอัปเดตก็ว่าได้เนาะพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าหลังจากที่เฮาปลูกผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องสามสัปดาห์เนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ดกขนาดเห็นบ่ดอกเต็มเลยหมากอะเต็มเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ง่ายๆเนาะพี่น้องวิธีการปลูกนี่เนาะเป็นเรื่องแบบง่ายๆเนาะหลายๆคนก็ปลูกได้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เห็นบ่ ซ้ำนี่ก็มีมะพริกไว้กินแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่เนาะ พี่น้องเอาเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามื้อใดมีอ่าคลิปใหม่ๆหรือว่าหยังใหม่ๆเนาะพี่น้องสาวบัวก็สิมาลงให้มาอัปเดตให้อ่าพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้เบิ่งเนาะพี่น้องก็สำหรับคนใดที่มักหรือว่าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบนำเด้อพี่น้อง